โอ้ก็มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยมาถึง mission ที่ยี่สิบแล้วนะครับ Showdown with Nightmare นี่น่าจะตอนจบแล้ววะ ผมขอดูเงินกัน ผมไม่อัพอาราเตอร์เลยอ่ะ ผมอัพอีฟิตอย่างเดียวเลย อาราเตอร์มีอะไรอัพไหมเนี่ย แต่เพิ่งรู้ว่า ว่ากด F แล้วเปลี่ยนอาวุธ ที่พูดไปนานหรือยังจำไม่ได้ แต่ Air Hike นี่จำเป็นนะสำหรับเวลาที่เรากลับมาเก็บ orb อะไรแบบเนี้ย มาเก็บพวกของเสริมอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปอัพข้างในก็ได้เวลาจะเจอหรือว่าเข้าไปแล้วเจอเลยอย่างเงี้ย นี่คือกระเพาะของมันดันเหรอ อ๋อกดกลับได้ด้วย โอเคโดดลงมาเหมือนเดิม เนี่ยฮะกด F เพื่อเปลี่ยนอาวุธโอเค ภาคนี้มีสองอาวุธแต่อาวุธ อาวุธรองผมเปลี่ยนไม่เป็นว่ะ น่าจะเปลี่ยนได้นะคิดว่า กดผิด อ่า blocking pad appear to leave next room next room ตัวอะไรปึ๊บอืม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกคลิกเจ็ดสิบหกคลิก อืม อ๋อมันหลบยังไงวะเนี่ยอืม ผม trigger ให้มันสองตัวเลย เอออันนี้อัปเปอร์คัตยังไงก็ตาย ต้องซื้อหน้าใหม่ตรงนี้อ่ะ ผมชอบอีฟิตมากฮะเอาจริงแต่ Create a wall fire burn everything within range อืม หรือจะกระโดดแล้วสร้าง damage ดีวะ เนี่ย damage enemy as spawn at contact เฮ้ย กด อ้า กดผิด ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ได้ ก็ได้แหละ เอาก็ได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกว่าไอ้ตัวเดิมนะ ดันเต้
Dante, help me!
ช่วยคอยแน่ ซอยคะแน อะไรวะแน่ หืม ตัวเดิม ขวัญใจตัวเดิม ไอ้นี่น่าคุ้นนะ เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ทิศต่อยไป ทิศไม่ได้เข้ามาเลย มึงเข้ามาเอง ทำไงดีเนี่ย มันจำเป็นต้องโดนนะเนี่ย นี่ไง ไปล้างแท้งมา อืมชินกับตัวนี้แล้วชินกับชินกับตัวนี้แล้วชินกับตัวนี้แล้วเอาอีกทีเอาอีกทีสไตลิสต์อืม เฮ้ยอย่าไปเล็งตรงนั้นดิวะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาข้างบนได้ โอ้ยยิงปืนได้ด้วยยิงปืนยิงปืนข้ามน้ำได้ด้วย โอ้ยโอ้ยให้ตีหน่อยให้ตีหน่อยให้ตีหน่อยขอร้อง เออมาดิ มาดิ โอ้ยอะไรอ่ะ เปิดดิเปิดหลังดิ เปิดหลังดิเปิดหลังเอ้ยเอ้ย มันแทงรัวมันนะต้องขึ้นมาบน ไอชิบหายแล้วผมขึ้นไปไม่ได้ หนึ่งดอกไม่แรงเลย อืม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 เริ่มชินกับตัวนี้แล้วโดนบ่อย เพิ่มเพิ่มพลังเพิ่มพลังก่อนอ่ะยิงก็ได้เหมือนกัน โห โดน enemy แต่ แต่คืออะไรคือไม่โดนโดนแปลว่าไม่โดน อ๋ออ๋ออ๋ออย่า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  เนี่ยมันย้ายมาข้างหน้าแล้ว ยิงความเก็บไปก่อนเป็นไง เฮ้ยอะไรอ่ะอันใหม่อันใหม่เหรอ อันใหม่เหรอ จะจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยอันใหม่อันใหม่จริง ต้องมานั่งสู้ใหม่กูเบื่อ มา หรือปล่อยมันจับเลยเนี่ยคุณผู้ชมตายเลยดีกว่า โอเค โอเคง่ายกว่าเยอะเนี่ย เป็นบอสตัวอื่นไหมไม่เป็นไหม ง่ายกว่าไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยกระโหลกตัวมันอยู่ไหน ไม่ใช่ เข้ามาสู้ข้างในง่ายกว่าปะ ผมดู ถ้ามันง่ายกว่าผมก็จะไม่สู้แล้ว ผมจะไม่อารยะขัดขืนแล้ว อ๋อจะได้สู้กับบอสตัวเก่าเงี้ยเหรอ จะง่ายกว่าไหมวะ ส่วนตัวผมว่ามันโอเคกว่านิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะ เนี่ยอย่างน้อยสู้กับไอ้นีโอแองเจโลมันก็เวนมันก็โอเคผมว่ามันแฟร์ดีแต่มันฟันสวนมันอะไรได้นะเนี่ยเรียบร้อยไปไงอ่ะได้ออฟเขียวด้วยแต่ก็นะบางทีเราก็แพ้มันอ่ะเนาะนี่ออกมาครึ่งหลอดปะถึงไหมประมาณหนึ่งไงครับมันก็ประมาณหนึ่งโดนอีกรอบได้ไหมอ่ะเอ้ยไม่อีกรอบไม่ได้ละบางทีมันก็โดนบางทีก็โดนไม่โดนเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขังเราเลยเนี่ยอะไรวะบางทีสู้ได้บางทีสู้ไม่ได้นะอ๋อสู้ได้ไม่จริงสู้ได้ไม่จริงสู้ได้ไม่จริงมันไม่แรงไปกว่านี้แล้วเหรอแล้วมันดูดพลังเราไปด้วยเนี่ยน่าจะชนะไอ้ใส่ๆตอนนี้จริงเฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์ไม่ตายยังตุกติกอีกเวรเอ้ยขอร้องละพลีสแน่นอนไฟฟ้าแบบนี้ปิกาจูขำอะไร
You fool! You're so easy.
ไอ้โง่มันง่าย
Trish,
คริส
you?
แกคำหยาบเปล่าแปลง
Humans. What sweets.
มนุษย์เหรอ
You should know better than to trust a stranger. Your presence has become a hindrance to my master's deadly scheme.
แกควรจะรู้ดีกว่า ใครว่าอย่าเชื่อคนแปลก หน้า
Now die!
ตายซะอุลตร้าแมนปะเนี่ยโอ้โหแล้วมาสู้ที่เดียวเฮ้ยเดี๋ยวลำพังก็ยังสู้ไอ้หมอนี่ไม่ได้เลยต้องมีอีกกี่ชีวิตถึงจะสู้ได้ถามจริงถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในทีมทีมทีมอืมมามาหนึ่งหนึ่งอืมอืมอืมเรียบร้อยแล้วปะเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอเมื่อกี้มันได้เลือดจากอะไรอ่ะเฮ้ยคุณคุณขอเติมเติมเติมก่อนไม่ไหวแล้วใช้ดาวส้มเลยเอสอะไรอะไรอะไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะเฮ้ยจะรอดยังไงเนี่ยสเตทเรื่องไม่เลยเอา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 นี่ก่อนนะเอาอะไรก่อนก็ได้ไหมอะไรที่ก็ได้ที่ไม่ใช่เริ่มใหม่หนูไปถือไปหนูเฮ้ยตายแล้วนะเนี่ยทำไมมันยากอย่างตัวเนี้ย ทำไมไปยากเย็นกับใครเขาล่ะลูก เอ้ย ตายปะเนี่ย เอ้ย โอ้โห Nightmare is over over จริงปะเนี่ย กูไม่ over นะเนี่ย เลือดมิดหลอดแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ยังจะเอาอยู่เหรอ เฮ้ย สมน้ำหน้าเป็นไง โดนบ้าง สู้กับกูได้ <laughs> มึงหลบเสาแค่นี้ไม่ได้ ว้า เนี่ยสุดท้ายก็ต้องพระเอกเลือดเหลือมิดหลอดอย่างเงี้ย กู กูโดนกูก็ตายเหมือนกันอะ เอามา โอ้โห ท่าสวยเซนเซอร์ได้ไหม อืม แนบชิด แบบแนบเนื้อ แบบตาตายด้วย เกมเก่า อะไรวะ
Dante!
ดานเต้ มันรู้สึกผิดเร็วมากอะ
Dante, why did you save my life?
ทำไมถึงช่วยชีวิตฉันไว้ล่ะ ทำซึ้งนะ เกือบตาย
Because you look like my mother.
ว่าเธอดูเหมือนหน้าเหมือนแม่ฉัน มันเป็นไง
Now get out of my sight.
ออกไปให้ พ้น
Next time we meet, it won't be like this.
ๆ คราวหน้าเจอกัน ฉันจะไม่ทำอย่างนี้ อ่า ฉันจะไม่ใจดีแล้วนะ
Dante!
Don't come any closer, you devil!
อย่าเข้ามาไอ้ปีศาจ
You may look like my mother, but you're nowhere close to her! You have no soul.
เธออาจจะเหมือนแม่ฉัน แต่เธอ
You have the face, but you'll never have her fire!
ไม่เหมือนเธอเลยไอ้เหี้ยแปลอะไรเนี่ย เหมือนกับว่าหน้าตาเหมือนนะ จิตใจไม่เหมือน โอเค ประมาณนี้ เฉยไปเลย นี่ไง แกทำฉันผิดหวังนะทริช แกรู้กฎดีใช่ไหม อ่ะ แล้วมันคุยกับทิศได้ตลอด แล้วมันไม่แอบดูเราตลอดหรอวะ โอ้สิบนาที โอ้ กับการตายครั้งนี้ก็ ก็ได้อยู่อะ ดีกว่าไปหลงทางครึ่งชั่วโมงเงี้ย <laughs> ไอ้นั่นผมแม่งนึกว่าโคลอสเซียมมันต้องเข้าไปข้างหลังเงี้ย ไปครึ่งชั่วโมง สิบนาทีก็ยังไม่ ไม่นี่ปะ โอ้โอเคก็ออกมาสิวะ ก็ถือว่ายังไม่เยอะ โอเค ถ้าเกิดว่ายาวก็ ก็ตัดเอาแล้วกัน เอาละ mission ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Living Cave อืม ถ้ำมีชีวิต ถ้ำมีชีวิตได้ไง เราไปสำรวจกันนะ ซื้อออฟไปก่อนเลย เนี่ยผมซื้อผิดอะ ผมมาซื้อพวก Devil Trigger อะไรอย่างงี้ดีกว่า เมื่อกี้ก็เลือดน้อยปะ เลือดก็เยอะอยู่นะ แต่ผมสู้ไม่ได้ <laughs> โอเค ซื้ออันนี้ก่อน แล้วก็ถ้าพอจะเหลือก็ซื้อดาวเขียวนะ เพราะว่าใกล้ตาย ใกล้ตายนี่เสียเวลามากเลย อีกนิดเดียวก็คือจะชนะแล้ว ต้องไปกินดาวม่วงที่เก็บได้ โอเค ไปทางไหนอะ อะไรอะ เฮ้ย holy water โอ้โห กะให้จบเลยปะเนี่ย เราต้องไปทางไหน อันนี้คือทางกลับอันนี้เพิ่งมา อ้าว เมื่อกี้เปิดอยู่เลยโอเค อะไรวะแน่ อันนี้ล็อกอยู่ครับต้องฆ่ามอนก่อนหรือว่ายังไง นี่มันยังเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่เลยเอาไงเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง ปับปับ กลับไปอีกเป็นไงจำได้อันเนี้ย นี่จำได้ไม่หลงหรอกไม่หลงแน่ ไม่หลงแน่ มีแผนที่ก็ไม่หลงแน่ เสียงอะไรอยู่วะเหมือนโดนหลอก <laughs> โอเค อะไรอ่ะเหมือนโดนไล่ปะเนี่ยโดนไล่ไหมเนี่ย ทางนี้เหมือนโดนไล่นะ อย่าปรับมุมกล้องเองดิวะเวลาหนีมันหนีไม่ได้ ขวามือมีอะไรไหม อ๋อนี่คือ อ่านี่ไงปลิงนี่เราไปได้นะเลย อันนี้คืออะไร ทางที่เป็นปลิงคือไปไปได้แต่ว่า ต้องดูอีกทีว่าตันไหมเนี่ยเหรอ ใช่สินะโอ้โหแล้วตัวน่าเกลียดน่ากลัวนี่ ปิดประตูด้วย ใส่ให้ชุดนึงเลย อืม อืม เฮ้ยมันดูดอ๋อใช่ใช่ตรงนี้มันดูดไอ้นี่ไปเนี่ยโอ้โหระเบิด ออฟอยู่ไหน เออของแค่นี้โอ้ยรองเท้ามีอะไรด้วย ซ้ายมือมีอะไรไม่มีโอเค โอ้โหท่านี้โคตรดีดีดี มาอีกตัว ดีใจอะไรดีใจดีใจอะไร ดีใจอะไรโอ้โห โดนเล่นที่เท้าด้วยโอ้มัน มา มา มาไม่โดนไม่โดนละไม่มันมันโยกมันเต็มซี่มันเต็มเต็มซี่โล เฮ้ยมันวูด footwork เลยผมอะเออเป็นไง ก็ต้องมานั่งรอมันระเบิดอีก โอ้ถ้าโดดสวยไหม โอเคไม่มีออฟเขียวให้ด้วยโอ้โหใจร้ายวะที่จับทางเดิมแล้ว ทำไมอ่ะใช่ไหม ไม่ได้หลงเนาะ หลงวะหลงบ่อยด้วย ไปเปิดแมปเอ้ยปลิง ไปขวามือมีของไหมเดี๋ยวดิ ไม่มีไม่มีเสียเที่ยวไม่มี เอ้ยโอ้โหมันหยิงหยิงยิงหยิงเอาอีกป่ะเนี่ย โอ้โห โอเองก็หนีขนาดนี้ โอ้โห อือ เหมือน Devil Trigger จะลดเร็วเร็วมากนะครับเอาจริงผมรู้สึกได้เลยว่ามันเร็วจัดเลย แต่อันนี้คืออะไร คือถ้าเรายิงมันหมด มันหมดไหม มันไม่หมด มาเรื่อยๆเลย ต้องตีแบบ โอเค บอสไฟปะเนี่ย ประตูมันสวยงามเหลือเกิน ไม่ใช่แต่ตัวค้างคาวสินะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม มันมีขึ้นเสียงด้วยหรอวะสู้กันก่อนนะเนี่ยฮะฮะ หืมหืม รู้สึกว่า grenade launcher จะได้ใช้บ่อย ใช้เยอะกว่าอาวุธหลักอย่างเงี้ยไม่มีให้อัพเลย โอ้ยตกตกนี้เสียเลือดฟรีแน่ ตีเพื่ออะไร ตีไปก่อน ไม่รู้ตีเพื่ออะไรตีไปก่อน อ๋อ แพลตฟอร์ม มาก็เท่านั้นนะตกเหมือนเดิม ไปไงวะ ลองชิด อ่า ชิดสักที่หนึ่ง ชิดสักที่หนึ่ง ชิดสักที่ ต่อยที่ตรงนี้ ต่อยที่ตรงนี้ รู้งาน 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 เอ้ยเฮ้ย อ่า ทำไมพังง่ายอ่ะ อ๋อ off เลยเฉยโอเค off เฉยๆ ไม่มี ไม่มีเกี่ยวกับ puzzle โอเค เปิดตรงนี้แล้วก็น่าจะ ตีตรงนี้ให้แตก ไม่เกี่ยวเนาะ โอเค ไป อย่าตก อย่าตก ขอบอก บอกตัวเองว่าอย่าตก มันสูงมาก ผมยิ่งไม่ถนัดปีนอยู่ ฮึบ ฮึบ โอเค โอ้โห ดีทำที่กว้าง ไป ไปต่อ ถึงไหนวะเนี่ย โอ้ ไปนู่น ไปนู่น ฟึบ ประตูน่าจะเปิดนะครับ ประตูหลัก ไม่ใช่ คุมหัวใจเฉย คืออะไร อ๋อ โอเค เปิดประตูหลักนั่นแหละ แต่ ให้มันมีอะไรนิดนึง อะไร หลายมือยัง ไปละ อ่ะ จบไปในห้านาที เจ๋งว่ะ บีแรง โอเค ก็จบ mission ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปเป็นจะจบแล้วปะ จะจบตลอด Legendary Battle โอ้โห ต่อไปเป็น part ที่ ยี่สิบสอง น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วปะ ถูกไหม ดูนั่นน่ะ น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายถูกป่ะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน หน้านะ สำหรับวันนี้ก็ อาบน้ำทำงานที่เรารักนะครับ สวัสดีครับ
하늘로 날아가 이대로 세상 끝까지 숨이 멎을 만큼 달아오르는 기분.